ครับ คลุมเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะเดี๋ยวก็จะ ให้ชมฮะว่าคลุมแล้วหน้าตาเป็นยังไงฮะ มันเป็นผ้าคลุมชนิด เขาเรียกว่าอะไรฮะสีเงินเงิน เน้นกันฝุ่นนะครับเน้นกันฝุ่น ตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ รถทุกรุ่นทุกร้านนี่เขาก็จะมีข้อมูลของรถรุ่นต่างๆเพื่อจะได้ตัดผ้าคลุมให้ตรงตามรุ่น ออกมาก็จะเข้ากับรูปร่างรถ นะฮะสวยงามกระทัดรัด แล้วก็ วัสดุที่ใช้เนี่ยรู้สึกจะเป็นเนื้อสีเงินนะฮะซึ่งมีความบางเบาแล้วก็เหนียวทนทานนะครับเพราะว่า ผมเคยใช้มาหลายปีแล้วนะฮะสำหรับร้านนี้ งานดีคุณภาพดีนะครับ ก็เลยเป็นลูกค้าประจำ สั่งตัดกันมาหลายคันฮะทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์รถบิ๊กไบค์ ก็ใช้ร้านนี้มาตลอดนะครับเพราะว่างานดีเชื่อถือได้คุณภาพใช้ได้นะครับแล้วก็ มีบริการหลังการขายด้วยนะฮะ ไอ้พวกผ้าคลุมพวกนี้เวลาใช้ไปนานๆบางที พวกสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านนะพวกแมวเมออะไรต่างๆเนี่ย มาปีนมาอะไรต่างๆบางทีมันก็ มาตะกุยอะไรทำให้เกิดแผลบ้างขาดบ้าง รวมถึง ยางบางทีมันก็หมดเสื่อมคุณภาพ ยางที่อยู่ด้านหัวและท้ายเนี่ยบางทีถ้าเสื่อมเนี่ย เราก็สามารถส่งให้ที่ร้านเนี่ยเขาได้ซ่อมแซมได้นะครับซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับเพราะนั้นร้านนี้ เขาดูแลหลังการขายได้ ดีทีเดียวนะครับเพราะนั้นก็ นำเรียนเพื่อนๆฮะถ้า สนใจอยากจะได้ผ้าคลุมดีๆ ก็ลองสั่งดูนะครับไม่ผิดหวังครับ ผ้าคลุมดีๆสมชื่อฮะ ใช้ดีงานดี คุณภาพดีแล้วก็บริการหลังการขายดีอีกต่างหากนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านครับ